ถ้าทำแล้วเหมือนกระเทยเคยทำแล้ว
อ่า มามาเป็นเมียพอพญาบุญเฮี้ยงนะฮะ อ่า อันนี้ อันนี้แม่พญาบุญ
วันใหม่สวยงามสง่า
บุญเปิ้ง อันนี้บุญเปิ้ง
งามสง่าครับ
อันนี้บุญ บุญเฮี้ยง
สวยมาก
ลาน้อย อันนี้ลาใหญ่
สวยมาก
บรรยากาศก่อนไปรำถวายครับพี่น้อง
สวยจริงๆ
เอกหน่อยมานะยินดีกับลูกชายด้วยนะครับแต่พระญาติพระอานะอันไว้สุดโก้เลยนะครับ
ปอมแปมมาสวยทุกคนเลยครับสวยทุกคนปอมแปมก็สวยมาก
เสียใจ
มานะครับสุดรอครับ
โดนผู้ชายหัก
ทางนี้ไม่ใช่ลำทางนี้ทางนี้ นี่ครับลำถวายตรงนี้นะครับ
ปกติมาในโทนสีม่วงครับ
ศิลปินยับหนักเนี่ย มาเดินมา เดินมา บอกมานี่ เดินมาอย่าไปยืนรอกันอยืนหันเดินมาเดินมาก่อน
ไปทางนู้นอีกแล้ว
นี่ผู้หญิงเขาเป็นจริงเหรอแม่เขาเป็นจริงคนไหนคือผู้หญิง
เข้าไป
สักครู่นะครับตั้งกล้องตั้งหยังกันนะ ว่าผมก็จะได้ถ่ายคลิปถ่ายหยังนำนะครับ
เดินเข้าไป
ทดสอบทดสอบหนึ่งสอง
เอฟ ซี ถามว่าแม่นหญิงบ่นี่หญิงบ่
ที่สองสาวนะครับหมิว
ยืนให้มันเป็นแถวจัดแถวก่อน
หมิววันใหม่
สร้างว่าแต่
แพงครับอยู่นี่นะแพง
แม่นทุกคนล่ะ นั่นก็ลูกข่อยคือกันผมไหม คุณอ่ะยิ้มเปื่อยๆสุดแดงอะ
มันปอดมันปอดไอ้บอลเปียกบอลขยับออกมาอีก ป้อนได้ไหมป้อนได้ปะ
ได้ไหมครับพ่อแม่ครับ มุมนี้ได้ไหมครับ
ว่าวันนี้ห้อน ห้อน
แล้ว
แสงสว่างไม่ค่อยพอเท่าไหร่
ขยับมา
วัดบ้าน ไทม์ ไทม์ใช่ไหมไทม์ ไทม์นะ ไทม์โนนอุดม
ไก่เผือก
มานะ
นี่ครับนี่นี่ทางทีนะครับนี่เขียนมาทางทีครับ
แม่นดูพร้อมกัน
สายกันโอ้โหแกนก็สวย
พักแม่ วันใหม่
หนึ่งสอง สี่สี่
โอ้เยอะเลยสำหรับนางรำถวาย
แนวรัชดาพรครับของแปม แม่ลุ่งนะครับ แปม
เซ็กเซ็ก
แก้มเรียวเป็นแก้ม
สวัสดีพระเสกครับ
มอฟ้า
ส่งผม
จะรำถวายครับ
วันใหม่สวยงามสง่านะครับ
พร้อมยังนะ ครับผมก่อนอื่นต้องกราบนมัสการนะครับ พระคุณเจ้า พระภิกษุสามเณรครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าอาวาสแล้วก็พ่อแม่พี่น้อง บ้านชาวชาวบ้านอุดมแล้วก็บ้านไกลเรือนเคียงนะครับเมื่อนี้ทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ก็ได้มีโอกาสมา มอบผลงาน ทางด้านหน้าเวทีให้กับพ่อแม่พี่น้องเฮานะครับ แล้วก็ได้มีโอกาสมารับถวาย เพื่อเป็นสิริมงคลกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในสถานที่แห่งนี้นะครับ เพราะว่าจะเป็น พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮากับจังได้กับเป็นแรงเชียร์แรงใจให้ทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์น้ำแน่กันแล้วกัน ลูกหลานมาฝากการฝากงาน ฝากเนื้อฝากตัวฝากชื่อฝากเสียงนะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเทพไทยเทวดา ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเทพไทยยอดเหยียบปากกันไหมล่ะ
เสียงบ่ไปเหยียบปากกัน
หนึ่งสอง หนึ่งสองเจ็ดเช็ควันหนึ่งสองอ่ะโอเคเนาะได้แล้ว เทพไทยเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ปกภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณีผู้ คำน้ำให้กินผู้คำดินให้อยู่ ค่ายออกคำว่าล่ำค่ายถ้ำพ่อแม่ครูบาอาจารย์ลูกหลาน ทีมงานสาวหน่อยลำเพลินโชว์มื้อนี้มาฝากสื่อฝากเสียงในทางด้าน ทำนองลำเพลินนะครับขอให้ลูกหลานทำการแสดงด้วยความราบรื่นอย่าได้พบอาหารอย่าได้ผ่านอันหาย ขอให้ราบรื่นราบรื่นพ่อแม่พี่น้องหากหอมพี่น้อง เอฟ ซี งานลังเข่าไหลเข่ามาหลายๆตลอดทุกๆฤดูกาลเลยกันแล้วกันครับ